สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัดชัยคุณาวิสรุตนะครับ เป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ ผมรู้สึกขอบคุณท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ เป็นจำนวนมากที่สนใจงานมหิดล Open House นะครับ We are back and what's next นะครับ มีผู้ที่สนใจและลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยจำนวนร่วมๆเกือบ 90,000 คน ถือเป็นประวัติการของมหิดล Open House เลยนะครับ ที่มีคนสนใจมากมายขนาดนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ แล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เตรียมนะครับ Open House แบบเต็มรูปแบบจริงๆ คือเปิดให้ดูหมดเลยว่าแต่ละคณะเรามีการเรียนการสอน เรามีวิชาอะไรอย่างไรบ้างนะครับ มีทั้ง รุ่นพี่ มีทั้งอาจารย์และบุคลากรเนี่ยพร้อมที่จะตอบคำถามท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่สนใจหลักสูตรของมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านนะครับ มีผู้สนใจล้นหลามเราก็มีความเป็นกังวลใจเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่เคยรับคนจำนวนมากขนาดนี้มาก่อน ดังนั้นเนี่ยจึงมีเรื่องที่อยากจะขอร้องท่านผู้ที่จะเข้าร่วมงานเนี่ยอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือว่าเรื่องของการเดินทางมา เนื่องจากว่าที่จอดรถเราอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเดินทางโดยรถยนต์สาธารณะนะครับ ซึ่งเรามีประกาศอยู่ในเว็บไซต์และใน Facebook แล้วนะครับ ว่ามีช่องทางใดบ้างเนี่ยอาจจะอำนวยความสะดวกให้กับท่านได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการจราจรน่าจะติดขัดพอสมควรนะครับ อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องของสถานการณ์โควิด ถึงแม้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้วนะครับ แต่เรามีจำนวนคนมากมายขนาดนี้ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยยังคงมาตรการอยู่นะครับ ทั้งเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เรื่องของการล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่สนใจในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านนะครับ แล้วพบกันวันศุกร์กับวันเสาร์นี้นะครับ วันที่ 28 และ 29 ตุลาคม เรายินดีต้อนรับทุกท่านจากใจจริงๆครับ ขอบพระคุณมากครับ